สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม wwe ทู เค ยี่สิบสอง ฮะ วันนี้ผมอยู่ในศึก royal rumble มีทางด้านของแล เจลซ่าเดอะแท็กเกอร์ผมเจมฮาร์ดี้ เฮปปี้โคบินนะทริปเอสเอเจสไตล์ครับผม เซธโรลลิงนากาบูระบาติสตา บ๊อบบี้เลสลี่บรอนสโตรแมนบล็อก อะไรอันนะ ดูไม่ได้ตายโกลเบิร์ก เควินโอเว่นนะ โคฟี่คิงตันแลนลี่ออตันนะผมอาร์ทูส โอมอสล็อกแวนแดมอะเคน โรมันเลนนะนี่จอห์นซีนาผมเดอะร็อกเชมัสฮอริเคนนะผมดีมันเพียสและเอ็ดนะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ไปอะ ศึก royal rumble จะสนุกสนานแค่ไหนครับผม
The following
เปิดตัวมาก่อนนะผมโอ้โหเชมัส มาแล้วอะ
Guys, we're about to see a fight. I've been waiting a long time for this.
มาแล้วโอ้โหเอาคาไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แล้วผม เชมัสเปิดตัวมาก่อนนะ เจอกับทางด้านของ ใคร วะ
One of the tallest competitors in
ดิมอนเพียสโอ้โห
W W E
โอ มอสนะ
history. The personification
มาแล้วผมทางด้านโอมอสนะโอ้โหมาคนที่
of intimidation. The Colossus has arrived.
สองอะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะผม
Intro-
โอ้ใส่กันเนี่ยน่าจะมัน นะเชมัสเจอกับโอมอสอะ
We are on the road to WrestleMania. Corey, did you ever want to compete in a Royal Rumble match?
เริ่ม ปั้มผมลอยอะตีเข่าอะ ทุบเข้าไปอะ
It's a match where every superstar fights for themselves, and I'm at my best in that setting,
เล่นงาน อะทิ้งศอกใส่ขา
flying solo.
ของโอมอสอะ
No offense.
ทิ้งศอก อีกท
Placed elbow to the leg.
ี พลิกกลับโอมอสโชกเคิน โชกเคิน
And Omos capitalizes there.
อ่าคนที่สามกำลังจะออกมา โอมอสบอกต้องปิดบัญชีนี่ก่อนเลยแล้วกัน มาขวนหน้า
That's not right, but effective.
มาผมดูไม่ได้ตายฮะ แบก โชว์ความแข็งแรงฮะ โชว์ความแข็งแรงทิ้งลงไปผมมาดู
And a drop.
ดูไม่ได้ตายเบ็ด
Wrench in the arm.
เจอโค้ดลายผมโอ้ยโอมอส
Man, what a clothesline.
เอาจัด จับแบกฮะ แบกแล้วจับเสยผมโอ้ย back body drop เอาไปอีกคน
Boy, the time just flies, doesn't it?
เชมัส ไม่ให้ผม จับโอมอส power bomb
He had it scouted.
เอาฮะ
Him have this moment.
แล้วก็เจออัปเปอร์คัต มาผมล็อกแวนแดมฮะ
Yeah, well, he better keep his head on a swivel. One mistake.
พ่อหนุ่มสายเขียวฮะล็อกแวนแดมมาแล้วผม ท่านรอบแวนแดม กัสปาเตอร์ผมใส่ดูไม่ตาย ต่อยผมล็อกแวนแดม นี่ sit down จอเบเกอร์ใส่เชมานะผม
Third row.
ดูไม่ได้ตายเอาโอมอสลุกขึ้นมาเอาโอมอสลุกขึ้นต่อยต่อยล็อกแวนแดมไอ้นี่จะทำชั้นเพศบาท ล็อกแวนแดมบอกฉันไม่ได้ทำเจอขวดหน้าผม
Gouging the face.
อือหือ headbutt นะผมโอ้โห มาผมเอเจสไตล์
Corey, what kind of superstar does this unique format favor?
เตะ เตะผมล็อกแวนแดม
Stamina, but right
เอาฮะมองซ้ายมองขวาจัดการดีดีทีใส่โอมอส
scoring eliminations, and
โอมอสบอกไอ้
easy to lift all that
โอ้ย
the top rope.
โดนย่ำเยผม จับยกขึ้นนี่แบล็กแบ็คเกอร์ผมใส่ทางด้านของเอเจสไตล์ เชมัสอัปเปอร์คัต ตูไม่ได้ไตดีดีทีท่านของ โอมอสผมล็อกไปแนมทุบหลัง
Kidney.
ทุบหลังแล้วยังไง จะจัดการตี มาผมเควินเว่น
What a shot.
เอเจสไตล์เจอทางด้านของ เชมัสนะผม เอาผมรัสเซียเลสสวิฟใส่โอมอสนะโดน headbutt นะผมล็อกไปแนม เอเจสไตล์ออกนี่กระทืบ
Right to the back.
เอาผมเควินโอเว่น จับล็อกไปแนมขึ้นมาบิดจะเนเวเกอร์เจอผลัก ล็อกไปแนม จับโยกขึ้นฟาดลงไป facebuster เจอไปอุ้ยเจอเตะผมเชมัส เอาแล้วผมเริ่มจะ เริ่มจะเติงคนภาคแล้วจังหวะนี้มันโอ้ยเชมัสร้อนร้อน ร้อนยังไงเชมัสโอ้ยไม่มีใครไป อันนี้ ไม่มีใครไป เอาเชมัสลงอะเมื่อกี้ ล็อกไปแนมเอาอุ้ย spinning heel kick ใส่ทั้งเควินโอเว่นนะล็อกไปแนม แล้วก็ moonsault ผม บอนสโตรแมนจับโยกขึ้นเนีย suplex ใส่โอมอสนะ แล้วก็ moonsault ผมมาผมจอซีหน้าคนใจมหาชนนะ เอาโดน superkick ไปก่อนพวกเลยผม ทางด้านล็อกแวนแดมมา ไม่ใช่ผม ทางด้านของ เอ เจ สไตล์ผมไปคนแรกฮะโอ้ย เจอ superkick ของ ล็อกแวนแดมนี่ spinning heel kick ใส่ท่านเควินโอเว่นนะ เหวียงเควินโอเว่นเอาล้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้นล้น เอาจัดไปสองผมโอ้ย โอ้ ล็อกแวนแดมจัดการเควินโอเว่นไปผม
Saito suplex.
โอ้
Seated drop kick. Attack
โอมอสบอกอะไรบลอน เชมาเจอทางด้านของ
So precise.
จอห์นซีน่าผม เหวียงโอมอสไปตกเวทีไปเลยผมโอ้ยบอสโตรแมนเหวียงทีเดียวอะ
Able to counter.
โอ้ ไปแล้วผมโอมอส
You can see
มาผมคนใจมหาชนนะผมเดอะร็อก
pain at the moment. A lot of punishment has been dished out.
You can smell what the rock
Thinking about quitting.
เอาอะยังไงผมเดอะร็อกมาถึงเล่นงานบรอนสโตรแมนจัดการลัสเซตเลสวีผม
Sweep.
ส่วนจอห์นซีน่าหลับโยอะ หลับโยเอ้าจะ headbutt เอา
Counter. Stops the
ยังไงยังไงเจอถีบบรอนบอกอะไรเอา เตะจะเตะเหรอ จะเตะเจอ clothesline ผมท่านดูไม่ได้ไต เหวี่ยงล็อกไว้แนมไปอมเชมัส ต่อยคืนเอ้ยดูดูดูระวังระวังระวังโชกโชกโชกเกือบโดน เกือบตกเวทีผมจัดการดีเดทีบอลสโตรแมนนะผม
Honestly, I'm guessing everyone else can smell chum in the water.
ดูไม่ได้ ตาย มาผมแลนนี่ออตันซีน่าฮอริเคลาน่าผม ซิดดาวจอแบ็คเลอร์ใส่เชมัสผมลองไปแนม
Third row.
โอ้ย เดอะล็อกเจอทางด้านของจอห์นซีน่าผมตีเข่าไปที่ยอดหน้าของจอห์นซีน่า เจอ Claymore ผมทางของแลนลี่ออตันนะ โอ้ย หัวจัดตบ
Reversed.
ต่อย ต่อยแลนลี่ออตัน มาผม
He just punched him in the
ชินสุเกะนากาบูระผมนี่อ่ะอุ้ย spinebuster
Rock with the arm clutch into the
โอ้โหเอาแตกก็ผมโอ้โหจอห์นซีน่าแตกไปแล้วอะ
Not John Cena.
โอ้ย
Down across the knee.
โอ้โหนะใครจะไปผม กำลังฉุนมนกันอยู่ตอนนี้ ตีเขาจอห์นซีน่าไปผมหมูเจอเวียงจากเดอะร็อกก็
Eliminated.
ไปผมโอ้ย
Counter impressive ring I Q on display there.
ไปไหนวะรีบไปไหนผมจอน ไปไวเกินนะครับผม และเนียตันจับแบก แบกยังไง แล้วก็ neckbreaker ใส่ดูแม่นตายครับผม ชิสุเกะเจอทางของล็อกแวนแนม
Suplex delivered.
ต่อยผมเตะ บอสโตรแมนยังไงเอ้าเจอซันแลมมาทางของเดอะร็อก
Endlessly, and this crowd
เซมัส
feet and
ดีดีทีผมบอสโตรแมน
to see.
ใส่นากาบูระผม ส่วนล็อกแวนแนมเมาอยู่เอาเวียงและเรียวตันและเรียวตันไปไหมเฮ้ยออตันออตันยังไงเฮ้ยอุ้ยเกือบผม เกือบไปแล้ววะ มาผมโคบินนะ แฮปปี้โคบินนะ นี่ฮะ แฮปปี้โคบินมาแล้วผม เอายังไงเจอปะคัดนะผมโหดูไม่ไต จะมาจัดการโคโคบินเหรอนี่ผม back suplex แลนดี้ออตันอ้าว อาร์ วี ดี บอกมา Five Star Frog Splash เจอต่อผมโอ้ย จุกเลยอะ ส่วนเชมัสจะเอาบอลลงไปให้ได้ผมนี่ฮะ back suplex อะ เอ้ยเดี๋ยวล็อกยังไงอย่าบอกนะไปผมโอ้โหชิซุเกะผม โอ้ยอัดโดนาเคโอทางของดูไม่ตาย โอ้มันจัด โอ้ไปง่ายๆผมเดอะล็อกอะ เจอชิซุเกะหามโยนทิ้งลงไปเลยฮะ เจ้า clothesline ฮะใส่ทางด้านของ แลนนี่ออตันนะผม ดูไม่ตายจะใส่ Brogue หลบได้ผม จะใส่ Brogue Kick โอ้โหเตะ ทุบหลัง แล้วก็โชกไปฮะ แลนนี่ออตันต่อยต่อยล็อกแวนแดม ยังไงเจอ arm drag ครับผม ทางด้านของเชมัส จัดการนี่ผมโอ้โห ชื่ออะไรวะ เอ็นโนเดไม่รู้จำชื่อไม่ได้อะ เริ่มมะ นี่ฮะ German suplex ใส่ทางด้านของ บาร์คโคบิน แฮปปี้โคบินเอาบลอนไปผม เรียบร้อยอะ เจอนูไม่ได้ตายผม โอ้ย ไปผม อือหือ มาผมเจอูโซ่วะ ล็อกแวนแดมโคตรนานในตอนนี้ฮะ เวียงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกแวนแดมเฮ้ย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 ปะโถเอ้ยอุ้ยเกือบผม เกือบแล้วอะเอ้าเอ้าแฮปปี้โคบินแฮปปี้โคบินยังไง ตุย เกือบอะ เชมัสอัดศอกใส่ทางด้านของ ชินสุเกะ เล่นงานนะนี่ฮะโอ้ย face first ใส่ทางด้านของเจอูโซ่อะ อาร์ วี ดี มาผมบ๊อบบี้เลสเน่ฮะคนที่สิบสี่ฮะ เอา จับโยคืนนะแฮปปี้โคบินฟาดลงไปผม ส่วนแรลลี่ออตันเฮ้ยยังไงแรลลี่ แรลลี่ลงไหม อย่าเพิ่งแรลลี่บอกใจเย็น ใจเย็นนะเฮ้ยปล่อยปล่อยดู เอาอะเชเชมัสเออไม่ใช่อะชิซุเกะจับบ๊อบบี้เลสเน่ฮะเออเชมัสเชมัสอุ้ยเกือบแล้วผมอ้าวแตก แลนนี่ออตันแตกหรือไงเมื่อกี้ใครแตก น่าจะเป็นแรลลี่หรือเปล่าผมแตกไปแล้วอะ ตอนนี้มันชนมุนเหลือเกินนะคนเยอะผม ส่วนเชมัสนั่งคอมเจอูโซ่กระ กระทืบ ส่วนแล้วแรมกำลังเมาอะเมา
Shifts it back onto him.
เอาจับโยกขึ้น ฟาดลงไปเป็น facebuster sit down facebuster ตีเข่าไปที่ยอดหน้าของ
To the kidneys.
ดูไม่ได้ตายครับผม อยากรู้ว่าเมื่อกี้ใครแตก
Corbin gets out of the way.
แลนนี่ออตันจับจัดการ fallaway slam ใส่ชินสุเกะครับผม อืมตอนนี้กำลังฉุนน้ำมูลเหลือเกินนะ แลนนี่ออตันลากคอชินสุเกะมาเล่นงาน เอาโอ้ยเฮ้ยล็อกไปน้ำยังไง ล็อกไปน้ำ ล็อกไปน้ำยังอยู่ผม
And Jey reverses.
ล็อกไปน้ำจะหล่นไหมเออไม่ใช่ล็อกไปน้ำนี่ชินสุเกะผมโอ้ยโอ้ย
Will it be the
เกือบแล้ววะ
competitors? Crank in the head.
เลนนิวตันบอกอะไรจะ อาร์ เค โอ ไม่โดน แต่ผมชินสุเกะ
With a counter.
เลนนิวตันเวียงไป ตกเวทีไหมไม่ตกเกือบหล่นนะ
He is just
แล้วก็ต่อย
Hang in
ยังไงผมล็อกเวนแนมเจอ ทางด้านบ๊อบบี้แลสนี่ส่งกลับบ้านเรียบร้อยผมโหไปแล้วล็อกเวนแนม
Been eliminated.
โอ้ ไปแล้วผม จากที่ทนมานานนะทางด้านล็อกเวนแนม จับใส่ overhead suplex ครับผมโอ้โห ใส่บ๊อบบี้แลสนี่ผมดูไม่ได้ตาย headbutt smash เอาไปผมแฮปปี้โคบินนะ
Corbin has been
แฮปปี้โคบินไปแล้วผม
I don't think
โอ้โหหักคอผมใส่ทั้งของ เลียวตันนะผมชิซุเกะ ดูเป็นเอ็นไตออกมามึงลงไป มึงลงไปซาบ๊อบบี้แลสนี่ มึงลงไปเฮ้ยชิซุเกะเรียบร้อยผมเจอเลนเนียตันเวียงอะ
Eliminated.
คว้าเชือกไม่ทันผมไปแล้วอะโอ้ บ๊อบบี้แลสนี่ก็ไปผม
Now, guys.
มาแล้วผม เลมซิเรียวอะ
Jey showing his instincts.
เวียงและเรียวตันตกไปอีกคนโอ้โหทางด้านของดูเป็นไตจะไปสองอะ
Sheamus.
จะไปสองโปรเค้กครับผมโอ้โหเต็มเต็ม โอ้โห เต็มปากเต็มคำมาผม เอาเลมซิโอเอาเจอ จอแบ็กเลอร์ตบผมเล เตะเล่นงาน Sunset Flip powerbomb เชมัสเอาดูไม่ไตลุกขึ้นมาผมตบ ตบเวียงอาจกับเถอร์เคิลเลได้โอกาสเจอศอก มาผมเซตโรลลิ่ง เตะผมเล เตะดูไม่ไต เด้งเชือกมา หักคอผมเน็กเวกเลอร์ จากนั้นก็ต่อยเจลเศร้าฮะ จับโยกขึ้น โยกขึ้นเล่นโหลดนะเจ จัดการจาแมนโซเพลงฮะ ใส่ทางด้านของเลผม มาใครจะออกมาผม โอ้โหโรมันเลนนะ ท่านมาแล้ว ท่านมาแล้วผม
He takes control.
ท่านมาแล้วผมโอ้โห จับดูเป็นตายทิ้งใส่เชือกเส้นที่สามผมโอ้ยดีลูกกระเหลือกอะ เชมัดลากคอเจลโซมา เจ้าเจลโซลงไปครับผม ยังไงอะเจลโซเฮ้ย เฮ้ยยัง ยังยังผมยังเอาเจอเขากระแทกของทางของเล มาผม เดอะเกมอะ ทิปเอส มาแล้วทิปเอส โอ้โหเจอเน็กเวกเลอร์เซโรลิง เอาผม ขึ้นไปทำไมนี่ลงมา เชมัสบอกมึงขึ้นไปทำไมต่อยต่อยต่อยผม เลเจอทางของดูเมนไตดูเมนไตโคตรทนนะตอนนี้ เลบอกทนเหรอทนใช่ไหมเกี่ยวคอลงไปเลยผมนี่ทนฮอริเคนหน้าลงไปเลยฮะ ดูเมนไตบอกอะไรกันว่า มาผมเจฟฮาร์ดี้ฮะ โอ้ เจฟมาแล้วผมเซโรลิงยังไงจะใส่เดอะสตรอผมโหแตกเลยผมเลผม เอ้ย ใครแตกเมื่อกี้ผมเป็นทางของเจอุโซกับเล เอ้ย เลยังไง เลโหลดไหม เลต่อยเอาเลไปแล้วผมโอ้โห Samoa drop ใส่ท่าน เชมาร์นะผม เจอุโซ โอ้โหเลไปซะแล้ว sit down Jawbreaker ใส่เซตโรลลิ่งครับผม ทางด้านของ เจฟฮาร์ดี้ มหาเทพโรมันเรนมาผมเดมอนเพียสฮะ เดมอนเพียสต่อยต่อย ต่อยแล้วฮะ ทิปเอสจัดการจะจะ suplex ไม่ได้ฮะ โรมันเรนบอกเอาคืนนี่ suplex เป็นตัว suplex อย่างเงี้ยผม เดมอนเพียสบอกเฮ้ย ฉันน้องใหม่แล้วใจเย็นนะ ต่อยผมจะพึ่งมายังไงผมเจฟฮาร์ดี้เกี่ยวคอเจอุโซไปแล้วผม จัดการ โอ้โหมาผมอะไรอันนะ อัปเปอร์คัตใส่ดิมอนเพียสผม เชมัต เอาเวียงเซโรลิงเซโรลิงยังไง เอาโรมันเรนบอกอะไรจะทำอะไรเพื่อนฉันกระทือเอาเจอถีบ มาผมเอา ทางด้านของอะไรนะเจอเจฟฮาร์ดี้เตะ ทุบไป อ้าวอะไรเซโรลิงบอกเอ้ยดีใจทำไมนะ ตีเขาผม อาจจะกัด facebuster ผมใส่ทางด้านของ อะไรอันผมเจฟฮาร์ดี้ โอ้ยเอาเจอ Brogue Kick ผมเดมอนเพียส โอ้ย เอาจัดเชมัด
To finish it off.
ตอนนี้เป็นท่านของเชมัสที่อยู่นานนะผม เอาฮะเซโรลิมบอกมึงลงไปซะทีโอเอส ลงไปไปบริหารดีๆนะมึงอะลงไปซะ
Damage inflicted.
มาผมเคนนะประธานาธิบดี
Make your legs go numb.
เคนบอกมานี่ไอโรมันเลน
Across the solar.
มหาเทพเหรอมหาเทพเจอเจาะยางของท่านของเคลนนะ
Lost some of his wind now.
จากโรมันเลน ส่วนเชมัสกระทืบทางด้านของ นี่ฮะดีมอนเพียส เดมอนเพียสเจอเหวี่ยงไปตกเวทีไปเลยผมโหยคว้าไม่ทันนะ คว้าเชือกไม่ทันนะผมไปแล้วเอ้า
Wasting absolutely no respect on his opponent.
อะไรนั้นยังไงเกือบแล้ว
You gotta love it.
อ้าวเจอ clothesline ไม่เกือบผมไปแล้วผม อ๋อเมื่อกี้อ้าว Swanton Bomb ใส่ท่านของเซธโรลลิงของเจฟฮาร์ดี้ฮะ โอ้อะไรอันอุตส่าห์ชมว่าเกือบไปซะแล้วผม
Kick to the gut.
ในเวกเลอร์ใส่ท่านเชมัสผมโรมันเลน
The jaw. Enzuigiri finds its
มหาเทพโรมันเลนนะ
the hammer.
จะเอาทางด้านของเชมัสลงไปหรือเปล่าเชมัสอ้าวเจอ clothesline ทางด้านทีโอเอส
Has been eliminated.
โอ้ย
W W E
เรียบร้อยผมเจฟฮาร์ดี้บอกหลังหลังฮะหลังเจอถีไป เอาเนี่ย เจบอกเด้งเชือกไปกระโดดขี่คอผมเนี่ยกดกับเชือกฮะ อ้าวเจอ clothesline ผม เด้งเชือก เอาเข่ากระแทก ของเจฟฮาร์ดี้ผม
Saw that one coming.
มาแล้วผม ไอ้ดีเอ็นเทคเกอร์เจาะยางผมอื
Jumping knee.
มาแล้วผมปลานะเทคเกอร์ จะต่อย
Oh, unique
ต่อยเหรอจัดการ face first ใส่โรมันเลนนะผม
first. Hardy responds. Great power. Inverted suplex.
เอาอะอาตอมบิกเล่นงานทำหมันมาดิเฮ้ย ทิ้งขาไปเลยผมโห มาผมบอกเลสเนอร์ บอกเลสเนอร์มาแล้วอะผม ทุบหลัง
Right to the kidney.
อ้าวไปผมท่านใครว่าเมื่อกี้
Seth Rollins
เซธโรลลิงอะผมโอ้โหเจอ
The count.
เพื่อนเก่าผมจากโรมันเลนผมต่อยทีเดียวตกเวทีไปเลย
Knee drop. And Reigns is getting driven to his absolute.
เอาเข่ากระแทกใส่ทางด้านของ
So much
โรมันเลนนะทางด้านเชมัสเอาแตกของเคน
His face is making me weak to my stomach.
โอ้ ย แตกแล้วเคน อัปเปอร์คัตผมใส่ทางด้านของ โรมันไอเคน Swanton Bomb ใส่ อันเดอร์เทเกอร์อันเดอร์เทเกอร์เอาเข่าดักครับผม
Producing a trampling strikes
มาแล้วผู้เล่นปาฏิหาริย์นะโคฟี่คิงตันเอาเจฟฮาร์ดี้เจอเวียงไปหล่นตกเวทีไปเลยอะ
Reflexes to stop.
โอ้ย
Turning the tables.
โคฟี่คิงตันเพิ่งมา
The damage.
โรมันเรนจัดการผม Jackhammer Jackhammer ลิ้นหลุดอะ โคฟี่ลิ้นหลุดจัดการ German Suplex
King pays off.
Beautiful athleticism.
เอาฮะเล่นงานดีดีทีใส่เชมัสโอ้เชมัสมันทนจัดนะ
Snapmare takeover.
โรมันเรนม้วน ม้วนเด็กเชือกก็ถีไปอะ
Reversal.
โคฟีคิงตัน clothesline บล็อกเลเนอร์บล็อกเลเนอร์ไปซะแล้วผมโอ้ย
Nasty stop.
เพิ่งมาเหรอเมื่อกี้ โอ้ย บล็อกเลเนอร์ไม่เจ๊ง
That's for a count.
ไปไวเกินนะ เพิ่งมาผมไปซะแล้วอะ เซ spinebuster ใส่ท่านบาติสตรา เคนต่อย
He's in
ต่อย
trouble now.
จับขี้กระเดือก เตรียมตัว chokeslam ผมมาผมอาทูส
The devil's favorite demon with the
จัดการ ใส่ walk slam ใส่ทางด้านของ
sidewalk slam. Big counter from Reigns.
โคฟี่คิงตัน อาทูสมาแล้ว ดำทมินต่อยต่อยต่อยทีป่ะผม
In the jump.
โอ้แต่เชมัสเจ้าแชมป์ให้ได้อะ ลากคอโรมันเรนมาผม เอาไปซะไอโรมันเรนจัดการผมใส่ powerbomb โรมันเรนไม่ไม่เรียบร้อยผมโอ้โห
Been eliminated. Oh man,
ไปซะแล้วผมท่านโรมันเรนนะ เชมัสมันเอาผม
Flipping the script.
มาแล้วผมฮอริเคน ฮอริเคนบอกฉันมาแล้ว
Snap suplex.
อ้าวเจอ Brogue Kick ครับผม
Is nasty.
โคฟี่คิงตัน
Can they go the
อันเดอร์เทเกอร์บอกมานี่ขอไต่เชือก
Oh, that'll turn your skin right.
ขอไต่เชือกก่อนอ้าว
You a neck breaker.
ไม่ได้ผม อาทูธลากโคฟี่คิงตันมา superkick ผมหล่นไปเลยฮะ
Kingston has been eliminated.
โคฟี่คิงตัน
Oh, wrist clutch.
เรียบร้อยผม
Breaker. Nasty.
uppercut ผมใส่ทั้งเครนนะ เชมัส
Punish it.
uppercut อีกที
Turns that back on Truth. Gentlemen,
เอายังไงยังไง
is about to pick up.
ตีเข่าอะ
Super throw showing great awareness
แตกแล้วเทคเลอร์ มาผมโกลเบิร์กฮะเอาเจอ clothesline ผม
Ouch. Has been eliminated.
ไปแล้วผม ยังไงเอาเจอ clothesline ไปเหมือนกันนะผมโอ้ยไปคู่ไปเลยฮะ อาทูสกับดีนเทคเกอร์ไปไล่เลี่ยกันเลยครับผม เจอ clothesline จากทั้งของฮอริเคน แต่ป๋าเชมัสยังทนนะ headbutt ใส่ด้านของฮอริเคน มาผมลุงทอง เอ้ยเอ็ดมาคนสุดท้ายว่ะ บาติสตาผมจัดการ
Looking for
บาติสตาบอมมาใส่เคน มาแล้วผมเตะ เอ็ดยังไงมึงไปซะ เอ็ดบอกมึงไปอยู่นี่ไอ้ฮอริเคนฉันไม่อยากเจอแก
One after another.
ไปไหม จะลงไหมฮะไม่ลงครับผม บาติสตาผมจับโยกเชมัสขึ้นเชมัสไม่ยอมอะ เชมัสไม่ยอมจัดการ แบล็กเบเกอร์
Spine.
ใส่ท่านบาติสตาผม
Oh, Kane counters.
เอาว่าหกคนสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไป
Jarring knee strike.
จัดการจับโยกขึ้นโฟติคอล เลนโหลดผมจัดการ
Strikes with a
บาติสตาบอกเอาคืนนะเจอมันซูเพล็ก
well scouted reversal there.
โกลเบิร์กเจอทางด้านของฮอริเคนนะ โกลเบิร์กบอกกินหมู
Oh, look at this.
จับยกทุ่มลงไปเลยผมโอ้ย
Oh, that's gonna sting.
เอาผมเอ็ด เวียงเคน
Paying it
จะหล่นไหม
back with a reversal.
ยังไงเอ็ดยืนเอ๋ออยู่ ยืนเอ๋ออยู่
This is a
ส่วนบาติสตาจับ
to eliminate someone.
เชมัส เชมัสโยนทิ้งลงไปเลยโอ้ย
Eliminated.
จากที่ทนมานานนะผมไปแล้วอะ
Windpipe.
เอาโดน superkick ครับผม
Edge showing signs of slowing down.
มาแล้วโอเบิร์กลากคอมา ลากคอมาเตรียมตัวไปซะฮอริเคน
Hurricane
โอ้ ย
has been eliminated. Punch finds its mark.
ไปซะแล้วอะ
Targeting the throat there.
เตะผมบาติสต้าทุบหลัง
Brutal forearm. Oh, saw it coming. Overhand connects.
จับโยกขึ้น Backbreaker
Big impact off the leg drop.
Backbreaker อีกทีผมเอาต่อย
Right across the throat. Just punched him right in the mouth.
เอาอะบาติสตาออกมา
Relentless. Enough
เวียง
There it was.
โกลเบิร์กก็หล่นตกเวทีไปเอา
Been eliminated.
โกลเบิร์กไปซะแล้วผมมา
Getting a huge boost right now from all those chants and cheers.
เหลือสามคน สุดท้ายอะเคนลากคอเอ็ดนะผม
Battling to stay alive now.
ไปซะ บาติสตาช่วยไหมช่วยไหม ช่วยไหมไม่ช่วยผม ไม่ช่วยอะเอ็ดบอกให้ใจเย็น ใจเย็นเนี่ยเฮ้ยใจเย็น เอ็ดเอาไปผมโห
Has been
เหลือเคนกับบาติสตาจับขี้กระเดืองผมดีใจทำไมมึง
Boy.
ดีใจทำไม chokeslam
Slam straight to head.
leg drop อะ
Down with a leg drop.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สุดท้ายเหลือเคนนะ
The devil's favorite demon with the
ผม จัดการ Sidewalk Slam มาใส่บาติสตาผมเคน
sidewalk slam.
โอ้ ขึ้น turnbuckle กระโดดทิ้งศอกผม elbow drop
Kidding me! And Kane still showing some fire in this matchup.
เอาเคนบอกมานี่
You can knock him down again and again, but the big red monster simply will not die.
ศอกกระแทก บาติสตาบอก ไม่ไป ไม่ไป
Excellent opportunity for Batista to shift the momentum.
clothesline จาก clothesline นี่
That might be what gets him out of jeopardy.
อ่า มาแน่ไอ้บาติสตาไม่ได้เจอกันนาน ลากคอมาผม อย่าบอกนะเคนจับขี้กระเดือกเอา
The advantage.
ศอกไปบาติสตาไม่ยอมอะเตะ เล่นงาน โอ้ยจะใส่ดีทีเจอเสยแล้วผม back body drop แบกครับผมแบกก็ลิ้นหลุดเอาตีดีทีใส่ท่านของเคนนะ บาติสตา บาติสตายังไงผมจัดการ belly to belly เอาเลยฮะ เวียงเด้งเชือกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ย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 เคนเคน
Now trampling the opposition.
โอ้ยยังทนนะเคน เตะ
Kick to the gut.
ทุบหลัง
Brutal forearm.
ทุบหลังต่อยต่อย
Punch right
ต่อยเตะ เสียบเข้าล็อกผม
The animal looking for it.
จัดการ บลา ติสตรา
Here it comes.
บอมอะ
Batista bomb.
เอาเคนลุกขึ้นมาผม เคนบอกมึงเตรียมตัว ลากคอเคนมาผมเตรียมตัวไปมึง เฮ้ยอย่าบอกนะบาติสตราจับโยขึ้น เคนบอกเฮ้ยไม่ไม่โอ้โหเรียบร้อยผมบาติสตราผม โอ้ย เอาผม จบแล้วฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมรีบไปก่อนนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ
Evading elimination, outlasting every other superstar, and now they are guaranteed a main event title shot at WrestleMania.
ไปแล้วครับผม ขอแสดงขอแสดงความ ยินดีกับบาติ สตาเลยครับผมไปแล้ว